สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยซายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยซายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวครับหลังเกมครับฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ 3-1 นะครับในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับรอบรองชนะเลิศนะฮะก็ทำให้ไทยเนี่ยผ่านเข้าไปชิงแชมป์อาเซียนนะครับสมัยที่ 16 กับอินโดนีเซียต่อไปนะครับซึ่งชัยชนะนัดนี้เนี่ยก็การันตีฟุตซอลไทยเราเนี่ยก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพเรียบร้อยแล้วนะครับหลังเกมการแข่งขันครับทางคาร์ลอสเซซ่านะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยบอกว่าครับเป้าหลักของเราคือการผ่านเข้าไปเล่นในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเราก็นำพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจด้วยความตั้งใจและใจเย็นที่สุดและก็ทำได้นะครับเกมนัดชิงกับอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่แข็งนะฮะและเราก็เคารพคู่ต่อสู้นะครับซึ่งเกมที่ผ่านมาเราก็เล่นตามแผนที่ตั้งใจไว้นะครับส่วนการเจอกับเวียดนามนะครับในรอบรองชนะเลิศก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือเรามีความกล้าหาญอย่างเต็มที่นะฮะสุดท้ายเนี่ยเราก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับส่วนตัวเองนั้นนะฮะก็ค่อนข้างภูมิใจกับตัวนักกีฬาทุกๆคนนะครับซึ่งก็หลายๆคนเนี่ยก็เป็นนักกีฬาเลือดใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นเกียรติของตนอย่างแท้จริงนะครับที่ได้มาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะฮะฟุตซอลไทยนะครับในการลุ้นแชมป์ AFF futsal Championship 2022 หรือฟุตซอลอาเซียนนะฮะชิงแชมป์อาเซียน 2022 ครั้งนี้นะครับขณะที่ฟาร์มินเกียงครับกุนซือทีมชาติเวียดนามนะฮะก็บอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมชาติไทยนะครับเกมนี้ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงนะฮะโดยเฉพาะนักเตะไทยที่ชื่อมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับถือว่านักเตะคนสำคัญของทีมนะครับเป็นจุดสำคัญที่สร้างความแตกต่างของเกมออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับรอบชิงอันดับ 3 นะครับแข่งขันกันในเวลา 14:30 น.นะครับเมียนมาพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับแล้วก็คู่ที่ 2 ครับทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียเวลา 17 นาฬิกานะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง Tsports7 และช่อง 9 mcot HD นะครับแข่งขันกันในวันที่ 10 เมษายน 2565 นะฮะยังไงก็ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียรอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนี้เพจฟุตบอลไทยซายอดี้สวัสดีครับ